นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในวันวิสาขบูชาเดือนหกเพ็ญ พระองค์นั่งขัดสมาธิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้ตรง หลับตานึกภาวนาพุทโธ รวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายใน เวลานี้เป็นเวลาภาวนา เป็นเวลาสงบกาย สงบวาจา สงบจิต คือไม่ตามจิตใจจะปรุงแต่งคิดนึกไปไหนเราไม่ไป เรานึกภาวนาเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ที่ว่าพุทโธอยู่ในใจ พุทโธพุทธะ แปลว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้นั้น ทุกๆคนทุกตัวสัตว์ทุกตัวขันคนตั้งแต่เล็กจนกระทั่งใหญ่โต ก็มีจิตใจดวงผู้รู้ที่เราฟังธรรมอยู่ได้ยินเสียงอันเดียวกันหมดทั้งคนทั้งสัตว์ จิตใจดวงนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ตัดกิเลสในจิตใจอันนี้ จิตใจอันนี้มันมาล่มหลงมัวเมา อยู่ในโลกนับไม่ถ้วน คือมาสำคัญผิดคิดว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้ความสุขความสบายแก่จิตใจ แต่หารู้ไหมว่า มันเป็นการผูกมัดจิตใจอันนี้ให้คล้องอยู่ในกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ เมื่อมาเกิด เป็นรูปร่างกาย ก็ต้องมีปากมีท้องมีมือมีเท้ามีอะไรทุกอย่างทุกประการ พระพุทธเจ้า ท่านก็ มาภาวนาแก้ไขไม่ให้จิตใจ ที่มาอยู่ในร่างกายสังขารนี้ มาลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ของโลก อันนี้อีกต่อไป พระองค์มา ชำระแก้ไขไม่ให้จิตใจดวงนี้ มาลุ่มหลงตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คือจิตมันหลง หลงรูปเสียงกลิ่นรส ไม่ใช่รูปเสียงกลิ่นรสมันมาหลงจิต จิตคนเรานี่แหละมันไปหลง สำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบาย ความจริงมันเป็นเรื่องความหลง ท่านว่าอวิชชาความไม่รู้ จิตไม่รู้จึงได้มาหลงยึดหน้าถือตามายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของของเรา เวลาภาวนาท่านให้สงบจิตใจเพื่อไม่ให้มายึดถือต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อความยึดหน้าถือตาความยึดเรายึดของของเรามีอยู่ นั่นแหละตัวที่พาให้มาเกิด คันมาเกิดแล้วมันก็แก่เจ็บไข้แล้วก็ตาย ตายแล้วมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาอีกเพราะจิตนี้มันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คือจิตมันยังไม่เบื่อไม่ถอนไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ มาสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบาย กินดีอยู่ดีได้รับ อารมณ์ทั้งห้าทั้งหกเป็นความสุข แท้ที่จริงสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่อง ผูกมัดจิตใจมนุษย์คนเรา ให้มาหลงอยู่ติดอยู่คล้องอยู่ เหมือนกับมดที่มันเห็นน้ำตาลเห็นน้ำผึ้ง อยู่ในถ้วยชามอยู่ที่ไหนก็ตาม มดเมื่อมันเห็นของหวานมันก็ไปกินของหวาน ในขณะที่มันลงไปกินของหวานไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปจมตายใน น้ำหวาน น้ำอ้อยน้ำตาลนั้น คันพอลงไปก็ตายกัน จิตคนเราที่มาหลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ไม่จบไม่สิ้นก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านก็ ให้ระวังจิตอันนี้ จิตสังขารที่ปรุงแต่งคิดนึกไปตามอารมณ์ต่างๆท่านให้หยุด ท่านให้ทำความสงบไม่ต้องตามมันไป ให้มาสงบอยู่ในจิตใจดวงที่นึกภาวนาพุทโธพุทโธหรือนึกภาวนาว่าตายตายก็ได้ เตือนจิตใจอันนี้ไม่ให้ไปหาที่เกิดที่ตายอีก แล้วว่าให้จิตใจนี่เห็นทุกข์เห็นโทษว่าการที่มาหลงอยู่ในโลก หลงไหลไปตามรูปหลงไหลไปตามเสียงหลงไหลไปตามกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้ เป็นการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่จบที่สิ้น เมื่อจิตของผู้ใดยังลุ่มหลงมัวเมาไปตามอาการภายนอกเช่นนั้นก็ชื่อว่าการเกิดการแก่การเจ็บไข้การตายก็ไม่จบสิ้นลงไป เมื่อผู้ใดมาเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้ไม่ใช่ความสุข มันเป็นความทุกข์ เพื่อให้จิตใจมาทุกข์มาเดือดร้อนตามอารมณ์ เพราะความหลงความไม่รู้ในจิตเพราะจิตไม่หยุดไม่อยู่ไม่ภาวนาพุทโธอยู่ในตัวในใจ จึงปล่อยให้อำนาจฝ่ายกิเลสนั้นมาทับถมจิต จนจิตใจ หลงโยติดอยู่ เหมือนมดลงไปกินน้ำอ้อยน้ำตาลก็เลยไปตายอยู่แค่นั้น จิตคนเรามันก็ตายอยู่แค่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่ยอมสงบไม่ยอมตั้งมั่นไม่ยอมปล่อยยอมวาง แล้วว่าเป็นจิตใจที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมฟุ้งซ่านรำคาญไม่สงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียว เวลาพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราภาวนาแล้วว่ารวมเข้ามาสงบเข้ามาสู่จิตใจดวงที่รู้ที่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ จิตนั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี จิตนั้นก็คือดวงที่มีความรู้อยู่ แต่ดวงจิตที่รู้อยู่นี่แหละมันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษในการมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาวุ่นวายตามอำนาจกิเลสนี้ จึงได้เกิดได้ตายพาให้ลุ่มหลงมัวเมาไม่จบไม่สิ้นถ้าเกิดมาแล้วก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตาม กิเลสตัณหาในใจของตนอย่างนั้นตลอดกาล วนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า เมื่อจิตนี้มาภาวนาทำจิตให้สงบระงับแล้วก็แก้ไขจิตใจที่เคยลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปรสกลิ่นเสียง ให้รู้จักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผูกมัดจิตใจของคนเราให้ลุ่มหลงมัวเมาติดแน่นอยู่ ในหน้าในตาในตัวในตนในเราในของของเรา เป็นจิตที่ไม่ปล่อยวางไม่เลิกละ เป็นจิตที่เต็มไปด้วยกิเลสความโกรธความไม่พอใจกิเลสความโลภความอยากได้กิเลสความหลง มีอยู่ในจิตอันนี้เพราะจิตอันนี้มันยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรามันยึดใดยึดไปแค่ไหน ก็ยึดตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย ตายแล้วก็มีความลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก จิตใจดวงที่ผู้รู้ผู้คิดผู้นึกผู้หลงเนี่ยมันไม่ได้ตาย ดินน้ำไฟลมที่มาประชุมกันนี้มันอยู่ไม่ได้มันแตกสลายไป จิตอาศัยไม่ได้ก็เรียกว่าตายไป จิตดวงผู้รู้ผู้ฟังนี่มันไม่ได้ตาย แต่ว่าถ้ามันตายหมายถึงรูปแตกนามดับ จิตที่อยู่ในกายอย่างนี้ก็ไม่อยู่มันไปที่อื่น นั่นแหละตัวนี้แหละ เวลาภาวนาท่านก็ให้เอาจิตใจดวงนี้แหละนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจ พุทโธพุทโธอยู่ที่นี้ ที่นี้ที่ใจดวงที่มีความรู้อยู่ สิ่งอื่นนอกจากนี้ไม่ต้องไป ลุ่มหลงมัวเมาอีก เป็นการต่อภพต่อชาติต่อให้มันวุ่นวายไปไม่จบไม่สิ้น จงมาสงบกายสงบวาจาสงบจิต ทำจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นรวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว เมื่อรวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวไม่ได้ มันก็เลยเป็นเครื่องติดข้องพัวพันตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ก็ยึดเหนี่ยวให้จิตใจอันนี้หลงสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุข มันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์ กิเลสเหล่านี้มันผูกมัดลัดลึงให้จิตใจคนเราที่มีความลุ่มหลงมัวเมามาแล้วลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไป ที่เราแก้จิตใจจึงต้องแก้ที่นี้ แก้ลงไปที่จิตใจภาวนา พุทโธพุทโธหรือนึกว่าตายตายก็ได้ เพื่อให้จิตรู้สึกว่าตัวเองที่มายึดก้อนธาตุขันธ์อันนี้นะ ต้องมีเวลาแตกดับต้องมีเวลาตาย ถ้าธาตุดินน้ำไฟลมมันไม่ประชุมกันแล้วมันแตกมันกระจายไปจิตนี้ก็อยู่ไม่ได้การที่จิตมาอยู่ในร่างกายได้คือว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มันยังสม่ำเสมอยึดเหนี่ยวกันไว้อยู่ดวงจิตก็มาอาศัยอยู่ มาอาศัยอยู่แล้วก็มีความลุ่มหลงมัวเมาดิ้นรนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าให้บริกรรมภาวนาแล้วพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเอง ไม่ใช่เป็นตัวของเราแท้ถ้าเป็นตัวเราแท้ก็บอกว่าไม่ให้แก่ก็ไม่ต้องแก่ไม่ให้เจ็บนะก็ไม่เจ็บไม่ให้ตายนะก็ไม่ตายอันนี้จึงเป็นตัวเราแท้ เมื่อเราบอกไม่ได้ว่าไม่ฟัง ท่านจึงว่าไม่ใช่ตัวเราจิตอย่าได้ไปลุ่มหลงมัวเมายึดเอาถือเอา อะไรทั้งหมดมันแค่ลมลมแรงแรงเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นนาจะมาลุ่มหลงมัวเมาจะมายึดมาถือ ในโลกนี้มันมีของใคร เป็นเจ้าเป็นใหญ่ไม่มีใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ เมื่อมีชีวิตลมหายใจก็อยู่ไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อชีวิตลมหายใจแตกดับ มันก็ อยู่ไม่ได้แล้ว เราอยู่ชั่วระยะที่มันยังมีลมหายใจอยู่เท่านี้เอง จึงให้รวมจิตใจเข้ามานึกภาวนาพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจหรือภาวนาว่ามรณังเมภวิสติเราต้องตาย เกิดมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะมาอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายไม่มีเกิดมาแล้วต้องมีเวลาแตกดับตาย คือร่างกายของมนุษย์คนเรานั้น มันก็ดินน้ำไฟลมมาประชุมกันอยู่ ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วมันก็แตกไปดับไปเป็นธรรมดา จิตที่มีความลุ่มหลงมัวเมาก็มาร้องไห้น้ำตาไหลเป็นห่วงอะไร ดินน้ำไฟลมนั่นเอง เวลานี้ท่านจึงให้นึก